สบายดีป้าลุงพอๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน <coughs> พอกันนั่นยามเที่ยงๆป้าลุง เลิกแต่โรงเรียนมาป้าลุง ลงมานาลงมาห้วยป้าลุง อือหือน้ำห้วยเขาใสคักอะไรป้าลุง น้ำห้วยหั้นนะ ปลาตัวใสคักอะไร ทั้งใสทั้งเย็นคักป้าลุง พุ่นน่ะ ใสคักป้าลุงจนเห็นหอดใบไม้ทั้งพื้น น้ำห้วยยามนี่ป้าลุง ยามฝนตกนะน้ำห้วยเต็มฝั่งเลยป้าลุง เต็มเลยแถวนี้ แถวนี้ขึ้นจนหอดอันต้นไม้พุ่นละป้าลุงหอดเงาไม้พุ่น ยามฝนตก ยามเฮามาลัดป่าตอนน่ะป้าลุง อยู่ในฝายน้ำล้น นี่ก็เทิง เทิงก็ไปได้นี่น้อยหนึ่งก็แม่นฝายแหละป้าลุงฝายน้ำล้น บ่อนน้ำตกตาดนะป้าลุงเด้เทิงบ่อนคดๆนี่ขึ้นไป มันจะโค้งขึ้นซ้ายมือป้าลุง ทีนี้ยามนี่น้ำลงแล้วป้าลุง น้ำใสค่ะขนาด คอนไม้ใหญ่เลยนี่ ทั้งใสทั้งเย็นคักเลยป้าลุง อือหือ จังหน่อยอีก บ่เฮิงก็ ลงมาหาสอนกุ้งป้าลุง สอนกุ้งบ่อนนั้นพายน้ำ บ่อนน้ำตกตาดนั่นแหละป้าลุงพุ่นน่ะเบิ่งแหน่น้ำป้าลุง ใบตองเต็มอยู่แต่ว่าน้ำใสคัก อ่าต ตัดไม้ทั้งนั้นป้าลุง น้ำห้วยใสคักอีหลี โอ้ ได้บ่ กบตัวหนึ่งโห ได้ แม่มีป้าลุงเพิ่นได้กบ ปลาน้ำเย็นคักเลย
หากินให้ผู้ช่วยไหมพี่น้อง
เอาหากินให้ผู้ซอยไม้เอาท่าน ลงมาซอยไม้ป้าลุงตัดไม้ ตัดไม้สิมาตอน เฮือนออกป้าลุง เห็ดขาว หน้าน้องมิตรลงมาหอดห้วยนะป้าลุงหน้าอีก หน้าอีกทงหนึ่งตัวบ่ได้เห็ดนะป้าลุงลงมาหอดห้วยนี่แหละ ไม่มีปัญหา กบหาเขียดอยู่ป้าลุง แน่ น้ำใสค่ะกะลิบป้าลุงพุ่นน่ะ เห็นหอใบตอง <coughs> ไปหาไก่แม่ตอนน่ะห้อยเฮาลุยแล้วแหละเจ้า ขัดอยู่อันขังอยู่ลุ่มเด้ ขังอยู่แคมมันลุยน้ำขังอยู่แคมเลย เชื่อหน่อยก็เพอมันหายากคือมื้อนี่ คือยามคือยามฝนตกนะเนาะ ไปเยืองน่ะอู้ก้อยเขียนเฮาบ่ เฮาบ่เอาเอาแต่กบอย่างเดียว บัดเดี๋ยวนี้เขียนหน่อยก็เอาแกงแห้งแซ่บช่วงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางอัน บ่อนตัดไม้ไปลง อันนี้มันเป็นโค้งไปลง โค้งลงหลุม โอ้น้ำ ใส นี่บอลเลาะลงมากับลุง บอนตัดเมื่อวานนี่ปะลุง ไม้ยาง ตัดไม้ยางปะลุง นี่ นี่ต่ออยู่นี่ ไม้หน้าน้องมิตรเองปะลุง ไม้ของน้องมิตรเอง โอ้เห็นนะ ต่อเฮือนออกปะลุงพอได้ มีบ่อนไว้รถไถหั่นแหละปะลุง <coughs> มาเมื่อน้ำเลยเมื่อวานนี่ <laughs> ไม่ตันทางซ้ำปะลุงเอ้า
ย่อย่อน้ำตีสกาย
ไม่ตันทางปะลุงลุงเพิ่นสิไป
เอ้า
สิให้อันบ่มีตากล้องน้องมิตรมามาถ่ายปะลุง <laughs> เพิ่นว่าสิโย่ทางขึ้นว่าซั่น เอ้า ถ่ายคลิปอยู่ทางนี้
ไหนก็หาไปเลย
ฮ่าสุดท้ายก็ได้ยู่คือเก่าปะลุง ยู่ไม้ เอ้ารถเราไปเราก็ไปตัดไม้คือกันปะลุง โพูน ป้าโต สิ่งกันตะนายได้น่ะ <laughs> สิ่งกันตะนายเลย
สายลุย อันบ่มีเชื้อเฮ็ดน้ำได้บ่เนาะ
ป้า หัวยอมแล้วขนาดขึ้นนี่ยังลงน้ำบุเป็นเลยท่านน่ะ <coughs> เด้กำลัง สีซอยไปลง เดี๋ยวถ่ายถ่ายตอนซอยไปลงบัดนี้ มันดังหน่อยขอโทษขอโทษขออภัยเด้อปะลุง ไม้ยาง ตัดแล้วป้าลุงบาดนี้ซอย ซอยให้เป็นอันแป้นป้าลุง เฮ็ดแป้น เป็นแผ่น โอ้ฮะเอาขึ้นรถไถแล้วล่ะป้าลุงทางนั้น เอาขึ้นรถไถเอ็น เกียนสิแก่เมื่อล่ะป้าลุง เอารถไถเอ็นหน้าเฮาลงมาแก่เอาป้าลุง เสียงมันดังก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ ตัดไม้ต้นเดียวป้าลุงแต่ว่า มันนั่น ต้นเดียวแต่มันขึ้นมาแล้วมันติดกันป้าลุง ออกเป็นนั่นสองต้น พ่อก็นั่งอยู่หันละป้าลุง ซอยไม้ต่อเฮือนออกป้าลุงต่อออกทางข้างมัน น้องมิตรก็เก็บเงินนั่น ซื้อเสาให้แม่แล้ว แล้วแม่ก็ มา ให้อัน พ่อแม่น้องเขามีตัดไม้ให้ป้าลุงเฮ็ดเป็นอันขาว แล้วก็จังเงินใส่หลังคาบัดนี้ป้าลุง มันใส่อันสิซื้อหลังคาก็ ขายข้าวป้าลุงสิขายข้าวซื้อหลังคาป้าลุง หลังคาเฮือน เพราะว่าสิ ต่อออกพอได้ไว้บ่อนรถไถหั่นแหละป้าลุง รถไถหน้าเฮาอัน จอดแล้วก็จอดไปตามต้นห่มไม้ในเฮือนน่ะป้าลุง ก็เลยอันเฮ็ดต่อออกเลย สิเฮ็ดต่อออกเลยป้าลุง ซอยท่อนนี้แล้วยังอีกท่อนหนึ่งป้าลุงนี่ ท่อนนี้ ตัดลงมาทับลักหัวหักเลย หักเลยวางนะ เฮ็ดใส่ลักหัวใหม่น้ำมักจับก็ขาดไปเลยป้าลุง แม่แม่เพิ่นไป จักไปสายยานไปเวียกป้าลุงก็เลยบ่ได้ลงมา น้องเม็ดเลิกโรงเรียนกับพาลงมาเลยป้าลุง มาขนไม้ซอยพ่อ เพิ่นซอยแล้วก็ขนขึ้นรถไถป้าลุง ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงซ้ำป้าลุง น้องขึ้นรถแล้วล่ะป้าลุงบัดนี้ เกียมสิเมือ <coughs> นี่ ไม้อยู่ประมาณ แปดเซนป้าลุง แล้วก็ปีกมันตัวนี้ ที่เหลือก็เป็นปีกมัน <coughs> เดี๋ยวสิได้เมือแล้วป้าลุงบัดนี้ มานี่น้องมิตรก็จะได้ขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงพบกันคลิปหน้า สบายดี